ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับกับร้าน Goldentermgame บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมายสามารถเติม UC เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัยสามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Goldentermgame มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Goldentermgame เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
<laughs>
หัวเราะอะไรวะ เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับทุกคนยังไงกันบ้างครับ ตอนนี้ PUBG ก็อัปเดตใหม่แล้วครับ ถือว่าเป็นการอัปเดตที่สวยงามนะครับ ผมก็ชอบอยู่นะครับ หัวเราะอะไร วันนี้แฟนมาให้กำลังใจนะครับ เล่นเกม เฮ้ย เป็นไง เก่งไหม
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวดูสไตล์การเล่น
มั่ว
มันมีปืนยิงเป็ดนะ ยิงปืนยิงปลาเค็ม นี่หลุด <laughs> มีเพนกวินด้วย แต่พี่ยังเล่นไม่เป็น
ไม่เป็น
อันนี้มันในอีเวนต์ มีปืนยิงพลุ ที่รอ UR เดี๋ยวจะเล่น UR เสียงข้างหน้านะครับ อันนี้มันเป็น map Vikendi นะครับ มันไม่ Erangel ทุกคน ปกติเราจะเจอกันแต่ map Erangel ตอนนี้เราเปลี่ยนมา map Vikendi ครับ Vikendi ก็จะเป็นหิมะหมดเลย เล่น Vikendi บ้างนะครับ รู้สึกเข้าป่านะครับ เริ่มเบื่อเจอแต่สีเขียวครับ นี่ปืนยิงปลาเค็มนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่ จริงๆ มันชื่อปืนยิงปลาเค็มนะปืนเนี้ย
ปลาเค็มออกมาจากปืนเหรอ
ปลาเค็มมันจะปืนจริงๆ มันพาเราลอยได้ปืนยิงปลาเค็ม ตลกเหมือนกัน อ่านชื่อในเนี้ย ในเกมมันชื่อปืนยิงปลาเค็ม เสียงข้างในนะครับ น่าจะตัวเดียวนะ อุ้ย เป็นไง ระเบิดแม่นจัด ใครบอกว่าตัวเดียวเมื่อกี้ เรียบร้อย ตาย นี้ก็สวยครับ เป็น UMP นะครับ ที่ซื้อนานนะครับ พูดเยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวโดนปาดคอ อันนี้ก็จะเป็นจรวดนะครับ ปืนยิงปลาเค็ม นี่ดูบิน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  เป็นไง โอ้โหท้องฟ้าโคตรสวยนี่
บิเท
โอ้ อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้มันมีคนยิงตรงนี้นะ นี่ศพนะครับ ศพเพื่อนเราหรือเปล่า เฮ้ย มีเสียง เขามานั่งย่องอะไรตรงนี้ เหมือนยิงคนแล้วก็เงียบนะครับนั่ง อีเวนต์นี้ใหญ่ดีนะครับ ชอบนะครับ ไม่เล็กดี
อืม
ไม่ <laughs> มันใหญ่ไงทีนี้มันไปได้หลายที่ไง อย่างจะมาบนนี้ใช่ไหม
เห็นแต่พี่อยู่ที่เดิม
อุ้ยใครเขาสแกน อะไรอะ
เห็นแต่พี่อยู่ที่เดิม
ไม่ใช่มันไปอันนี้ อันนี้มันสแกนได้ด้วยพี่เพิ่งรู้ นี่มีอุ้ยนี่ อ๋อ จังหวะนี้ โอ้โหจังหวะมือสาม วันนี้มีเด็กเกาะเบาะนะครับ เราจะได้ยินเสียงเด็กเกาะเบาะ เด็กเกาะเบาะแม่ง เล่นคอออฟนะครับโคตรเก่ง แบกผมด้วยนะทุกคนทำไปเล่น เล่นพับจีก็โหดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันหลังนะพาเด็กเกาะเบาะมาเล่นด้วยนะครับ
ยิงแต่บอท
<laughs> ไม่ถึงใคร
หนู
มายิงบอสยิงคนนั่นแหละ นี่เราก็มาเปิดอีเวนต์ตรงกลางครับ ตรงนี้คืออีเวนต์ตรงกลาง เราก็จะได้บัตรเกิดนะทุกคน แต่ว่าถ้าเราเล่นใน Vekendi เราจะไม่ได้บัตรเกิดนะครับ เพราะว่าเราต้องตายไปก่อนทีนึงครับ เราถึงจะได้ ผมเรียกเพื่อนกลับมาเบอร์2เรียกมาเก็บบัตรชุบ พอเพื่อน โอ้ นั่นไง เป็นไง ดีไหมปามาขวาหน่อยครับปามาขวาผมแตก
ปลาอะไร
มันปาระเบิดเข้ามาเลยเหมือนกันนะ
เพื่อนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันมีคนอยู่ข้างนอก ปาระเบิดมา เนี่ยปืนยิงปลาเค็มใช้อันนี้ไม่ได้นะครับ เราลอง ปาเนตเช็ค สัก3 วินะทุกคน ปล่อย นะ โอ้โห โคตรแม่น แม่นปะ
อืม
การปาระเบิดของพี่
ไม่แม่น
แม่นเนี่ยดู
เข
ใช่ต้องตาเขเวลาจะขว้าง เขหมายถึงอะไร
ตา
อ๋อ กลับไป นี่ครับ ดูนะ เห็นไหมมันใส่ปลาเค็มเข้าไปปุ๊บ มีปลาออกมาแล้วก็ยิง แล้วลอยขึ้นไปอย่างนี้เห็นไหม
เหมือนปักเป้าเลย
มันปลา โอ้โห คนวิ่งเต็มเลย 3 ตัวนะ เต็มอ่ะ โอ้ดูดิ โอ้เขาวิ่งกันไปงานจัดอ่ะ ผมไม่กล้ายิงเลยว่ะ กลัว ผมกลัว ใช้ไม่ได้
Marked a location.
พี่โดนใครยิง
โดนตัวติ๋ม <laughs> โอ้คนไทยเล่นติ่มวะ ดูนะแต่พี่แก้แค้นนะดูนะ ดู ตายก่อนแก้แค้นแล้วปะ ต้องมาเก็บของกัน
พี่จะตบตายแล้ว
รีบเก็บของไปแก้แค้นนะครับ แงบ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  โอ้เสียงกันคนยิงโคตรเยอะไอตัวที่มันติ่มยิงผมมันอยู่ตรงนั้นด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันนะ
เหมือนเอลซ่าเลย
มันจะทราบปะ
อืม
รองเท้าน้ำแข็ง ไม่มีคนนะในกล่องผมอะจะไปเก็บกล่องตัวเอง เฮ้ย ใครเขาโดดมา พี่ว่าแมปนี้มันสวยนะสวยไหม เป็นหิมะหมดเลยอะ
อืมไม่รู้
สวยนะหิมะ
เห็นแต่สีขาว
เห็นสีขาวหิมะเฮ้ย อุ้ยติ๋ม
ใคร
มัน
อ๋อ
อันนี้คนละตัวเนี่ยคนไทยเหมือนกันเลยโอ้ เอ้ย โอ้ย เอาว่ะเหลือตัวเดียวครับ อ๋อเก็บไม่ได้เพราะเรามีปืนยิงปลาเค็มแล้วทุกคน ผมว่าเปลี่ยนเป็น M4 ดีกว่าเพราะว่ากระสุนไม่พอครับจะเล่นกอซ่าก็กระสุนไม่พอ คนเขา บ้านหน้าพี่นะ
มีเหรอ
ใช่มีตัว
ระเบิดติดหน้าต่างทำไง
ไม่ติดพี่เล่นมาหลายปีแล้วน้อง มาดูการปาระเบิดนะ
ปาแล้วตาเขี
ดู <laughs> ปาติด โอ้น้องเด็กกอเบาะแม่ง โอ้ยเจ็บนะเจ็บอะไรยิงไม่โดนสักนัด
อาจจะยัง
โอ้กูโดนติ๋มน้อง
อาจจะยัง
เหมือนเดิม
ในบอกได้คลิป
มาครับลงก็นี่ไงได้คลิปมันลงมาซ้ำไง ลงมาซ้ำตาเนี่ยได้คลิปแล้ว
ตาย หลายรอบ
ตายหลายรอบเรามันต้องตายกันบ้างเรื่องปกติธรรมชาติ
อืม
เดี๋ยวดูนะดูการยิง นี่เป็นไง ยิงไม่กี่นัดตาย8 นัด
โอเค
ไปดูการใช้ปลาครับเราบินเลย คุณยิงปลาเค็มไหมเป็นไง
ชน
ดู
อืม
จืบ โอ้โหยิงด้วย โคตรโหดเหลือตัวท้ายครับอยู่ขวามือเราซ้ำได้ไหม ซ้ำก่อน ขอเกาะหน่อย เราก็มีเกาะอยู่นี่หว่า เสียงใครชุบตัวเอง ช่วยตัวเองอยู่ตรงนี้
ชู
ชุบตัวเอง เสียงหน้าพี่ไอตัว
หน้าพี่ยื่นอ่ะได้ยินเสียงข้างหน้าด้วย ไม่เข้าใจ
มันมีไหมมันมี โอ้ยอยู่ดีๆดิ แม่งเด็กก็นั่งดูดิ เนี่ยเป็นไง
เสียงข้างหน้าคือหน้ายื่น
เป็นไงไอตัวนี้แหละไอตัวที่ มันยิงตูดพี่
อืม
หมดแล้วครับ แต่ก็มีคนกระโดดเข้ามาอีกเหลือ2คนในแมป เดี๋ยวเปลี่ยนปืน เหลือคนเดียวในแมป เดี๋ยวเราจะใช้รองเท้าเอลซ่าครับการเดินตามหาคน รองเท้านี้มันสวยนะพี่ว่า
มองไม่เห็นเท้า
เนี่ยเดี๋ยว ตำรวจปลาเค็มก่อน ปึ๊บ
แสบตา
เป็นไง มองเห็นคน โอ้ดูดิแมปโคตรสวยอะแบบโอ้ท้องฟ้ามันเจิดจรัส แล้วเราก็ใช้รองเท้าเอลซ่าอีกครั้งครับเฮ้ยคน
เห็นเลย
มันจ้อง ดูดิ จ้องจัด
มองเหรอ
รองเท้าเอลซ่าติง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 
ชน
เราสามารถเดินแล้วเป็นน้ำแข็งโคตรเท่ เหลือตั้ง2คน ปึ๊บจรวดปลาเค็ม
Help!
เอาเพื่อนตาย โอ้เพื่อนอะไรเนี่ย เรียบร้อย โอ้ยเห็นแล้วครับตัวยิงเพื่อน ไปซ้ายก็มีนะ ผมต้องรอ คูลดาวน์จรวดปลาเค็มไป
I need attachments.
รู้ว่ามันก็มีจรวดปลาเค็มเหมือนกันนะมันไม่อยู่เนี่ย หายไปแล้ว มันหายไปแล้วอะ เฮ้ยนี่ข้างหน้าเรา เจอแล้วครับ อ้าวเป็นบอทครับทุกคนหนูว่าคน ผมอยากได้ AirDrop จังเลย เพราะว่าเราไม่มีเกาะ3นะครับหมวก3เราก็จะแตก ว่าถ้าได้ AirDrop ลูกนี้ ก็จะดีนะครับ เสียงรถโอ้โหรถเพนกวิน เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้มันยิงกันเองอะ แมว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 
อืม
โอ้โทษโทษโทษจรวดปลาเค็มโอ้อะไรวะเอ้าไม่บินไปวะ มันบินไม่ได้วะ
หมดแล้ว
อันนี้รถเพนกวิน ยังไม่หมดมันยังอยู่หลังรถอยู่
ไม่เหมือนเพนกวินเลย
เหมือน
เพนกวินสีทอง
<laughs> ตูดมันสีทอง รอดู โอ้ไม่ขยับแล้ว วิ่งป่าโมกแล้ว
เป็นแผน
เจ็บ อะไรนะ
เป็นแผนเลย
เป็นแผนเป็นแผนไอตัวหลังกล่องไอตัวจุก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  โอ้ยโดน อ่ะ มันจะหันมาฝั่งนี้ทำไมไม่เข้าใจไปบิน จรวดปลาเข็มบินไปเลยตรงนี้เป็นไดโนเสาร์นะฮะ
ไหน
นี่ไดโนเสาร์
อ๋อ
ดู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  นี่ตัวนี้แหละเราตามหา อยู่หลังบ้านหลังประตู
อืม
ใช่หลังประตู มีคนอื่นยิงมันนะ ร้อยตาย ข้างหลังเขามีคนครับเราหาระเบิดก่อน โอเคมีระเบิด เอลซ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงมันหลบได้เฮ้ยหลบได้ไหมล่ะ
เลิศเลยแหละ
มันยิงแตกฮะ พี่นึกว่ามันยิงไม่แตกแรก ว้าย กลัว
อืม
จังหวะนี้เราระเบิดได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามยัง ถือว่าเขายังไม่ชาร์จครับ ยังมีโอกาส วิ่งหลบอ่ะ ลูกนี้แหละ
โดนเหรอ
โดน นะเป็นไงโหดปะ ต้องเสียกระสุนสักเม็ด
ไม่
กระสุนสักเม็ดไม่เสีย พี่หาเก็บของ ปั๊มยา ไปครับเราตรงนี้เคลียร์เสร็จแล้วแล้วเวลาไปหาคนอื่นต่อ
ถามจริงอันนี้เพน
ไงรถเพนกวินเท่ไหม
ไม่เหมือนเพนกวินเลย
มีคน รถเพนกวินมันเป็นการออกแบบของเกม PUBG เขา
อืม
โอ้ย อยู่ชั้นล่างครับโอ้ยเราได้เกาะ3เลย นี่ผมได้เกาะ3ทุกคนย้ำอีกครั้งว่าผมได้เกาะ3
เพนกวินสีทอง
ใช่ล่างมี วะ โอ้โดนนะเม็ดหนึ่งคนละเม็ด
แต่ว่าหลุด
คนละเม็ดคนละเม็ดได้อยู่ ตัวข้างล่างนี้เขาตึงนะครับ มีกินน้ำโชว์ด้วย หมายถึงว่าตัวข้างล่างมันกินน้ำอยู่
อ๋อ
แน่ไม่ออกไม่ออก แล้วดู ให้พี่เม็ดเดียวอ่ะ
ไหนบอกชนะ
<laughs> นะ ตาอื่นแล้วกันไม่ใช่วันนี้ โอเคครับ
เออ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย